ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัด โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์7การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัด โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์7ผู้รับการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ นางสาวอานันท์นิตย์ สุรินทร์ตา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์7องค์ประกอบที่ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ 1. มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามความเหมาะสมของระยะเวลาและบริบทของสถานศึกษา 2. ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของครูในการจัดการเรียนการสอน 3. จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เช่น ข้อมูล DMC การคัดกรอง และการวัดระดับ IQ EQ การประเมินความเสี่ยง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประเมินผลสมรรถนะและคุณลักษณะของผู้เรียน 4. การพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ เน้นการเข้าร่วมชุมชนทางวิชาชีพ อบรม สัมมนา และการพัฒนาตนเอง 5. มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ บูรณาการอัตลักษณ์ท้องถิ่น ส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้คิดเป็น รวมทั้งทักษะอาชีพ 6. มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 7. มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การใช้เครื่องมือวัดผลและประเมินที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ บูรณาการตามเนื้อหา ทักษะและตามสภาพจริง 8. มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินการที่ชัดเจน โดยใช้กระบวนการ Deming Cycle 4 ขั้นตอน PDCA ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู นำไปสู่การปฏิบัติการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศติดตาม สรุปผล และรายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดอบรมให้ความรู้กับครู ด้านการพัฒนาการอ่านและการเขียน โครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทย โครงการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินการบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานการเงิน การดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการตรวจสอบภายใน เช่น แผนปฏิบัติการประจำปี แผนปฏิบัติการสถานศึกษา คู่มือบริหารงานงบประมาณ การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำแนวทางการระดมทรัพยากร จากภาคีเครือข่ายภาคประชาชน ดำเนินการระดมทรัพยากรมาเพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการจัดทำแผนบริหารงานบุคคล ดำเนินการบริหารจัดการงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และดำเนินการตามแผน เช่น แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา คู่มือการบริหารงานบุคคล โครงการพัฒนาครูสู่มืออาชีพ ตลอดจนข้อตกลงในการพัฒนางาน การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยผ่านโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนาตามความต้องการและจำเป็น ตลอดจนเข้ารับการอบรม และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากกระบวนการ PLC การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป การดำเนินการบริหารธุรการ การใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีคู่มือการบริหารงานทั่วไป โครงสร้างการบริหาร และการวางแผนการใช้อาคารสถานที่ให้เหมาะสม และปลอดภัยสำหรับผู้เรียน การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน จัดทำแผนโครงการ ดำเนินการตามแผน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมผู้ปกครอง การร่วมงานกับหน่วยงานในชุมชน โครงการหลวง รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ องค์ประกอบที่ 1.2 ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติหน้าที่ ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โครงการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ อ่านเขียนคล่อง และการอ่านคิดวิเคราะห์ การจัดกิจกรรมบูรณาการสเต็มศึกษา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ การสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ การพัฒนาส่งเสริมห้องเรียนคุณภาพ ตลอดจนการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 มาบูรณาการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา กล่าวคือ สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ Health Literate School และรางวัลโรงเรียนอย.น้อยระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 1.3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาจากหลายภาคส่วน เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องตามขั้นตอน ผ่านการอนุมัติเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามแผน การกำกับติดตามตรวจสอบ รายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และมีการปรับปรุงแก้ไข การพัฒนางานผ่านกระบวนการวิจัย และการมีส่วนร่วมในกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของครูผู้สอน มีผลงานหรือรางวัลเป็นที่ประจักษ์ และมีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ จดหมายข่าวออนไลน์ และวารสารประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอบคุณค่ะ